ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Identity 5 นั่นเองว้าว ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาเล่นแม่สีเกอิชาของเราใน skin พัดสีเลือดนะทุกคน ซึ่ง skin นี้บอกเลยผมไม่ค่อยชอบร่างแรก แต่ว่าชอบร่าง2มากกว่า ร่าง2มันมีความสวยมากกว่า ส่วนร่างแรกไม่ชอบตรงทรงผมข้างหลังอย่างเดียวนะครับ ก็ skin นี้เนี่ยก็ไม่เคยทำลงช่องมาก่อน เพราะว่าร่างแรกไม่ค่อยสวยอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้หมุนให้ดูนะครับแบบ 360 องศา และถ้าในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องมาคุยกันก่อนนะเกม Identity V แกออก map อะไรให้ฉันเนี่ย map อะไรโรงพยาบาลบ้าบนถนนไวท์แซนสตรีท โอ้โห อะไรเนี่ยมาทำไม แบบนี้เนี่ยมาทำไมฮะ เล่นเกอิชา skin ใหม่ทั้งทีเล่นออก map นี้ให้แล้วจะเล่นยังไงเนี่ยฮะ ออกกันให้แบบเหมือนรักกันมากเนาะแบบเนี้ย พอไร้สาระละเล่นเล่นเล่นก็เล่นเล่นก็เล่น และก็โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ map โรงพยาบาลบ้าบนถนนไวแซนออกอะไรเนี่ยแล้วตรงนี้เซอร์มันเกิดตรงไหนกันบ้างเนี่ยเซอร์มันเกิดตรงไหนบ้างเนี่ย <laughs> ไหนอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ หาไม่เจออยู่ไหน เอ้า โอ้โหกว่าจะได้ตัวแรก จะบอกให้ไม้แรกอะเจอพี่สอนไล่อย่างยากเลยเปลี่ยนมาไล่ตาบอดแล้วคือดูเครื่องมันเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วนั่นโอ้โหจะเล่นยังไงแบบนี้เนี่ย มีใครมาช่วยไหมเนี่ย แน่ไงมาจะมาแล้วมันจะมาแล้วแต่มาตอนนี้ยังไงก็ไม่ทันเฟสแล้วไม่ทันเฟสแล้วจะเอายังไงจะยังไงจะรีบไปช่วยไหมจะรีบไปช่วยไหมจะ รีบไปไหมโอ้โห ไม่ยอมรีบไปช่วยด้วยเขาไม่ยอมรีบช่วยเขาจะยื้อสักหน่อยโอ้โหกดไฟวิวกดไฟวิวสวนหนอ โอ้โหนั่นจะวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วนั่น หยุดเลยหยุดเลยห้ามช่วยนี่มันเหยื่อของฉันห้ามช่วยห้ามช่วยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดโอ้โอ้โดนดัน อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วเก๋มันเปิดวาร์ปกับตาบอดแล้วนั่นนี่แหละไม่ต้องเล่นโอ้โห แย่เลยแย่เลยอย่างนี้เนี่ยต้องเทไปแล้วเทไปแล้วตามไปเนี่ยโอ้โหอย่างไกลโอ้โหอะไรเนี่ยมันฮิวกันลุกเองได้แล้วบอกแป๊กเธอนะกลับคฤหาสน์ไปก่อนเลยนะนี่นะตีรูทิ้งไปเลย เธอนะกลับคฤหาสน์ไปนะ ก็ไม่ต้องห่วงแล้วไม่มีอะไรต้องห่วงเดี๋ยวเพื่อนเธอก็ตายตามไปโห จะตายตามไปสักกี่คน แล้วมันจุดเครื่องได้แล้วเนี่ยแล้วเซอร์มันอยู่ตรงไหนนะมันเปิดประตูออกไปแล้วหนึ่งคนเนี่ย ประตูตรงนี้ก็เปิดเสร็จแล้วด้วยโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god จะเล่นยังไงเนี่ยโอ้โหเมอร์เซนมันจะยื้อให้เพื่อนออกมันจะยื้อให้เพื่อนออกอายโดนตันหน้า เมอร์ล้มแน่นอนถ้ามันไม่รีบออกอ่ะแต่นี่นางเก๋มาทำอะไรไม่ให้ออกง่ายๆหรอกนะจะข้ามไหมอ่ะข้ามข้ามข้ามอ่ะข้ามกลับไหมข้ามกลับไหมอ่ะข้ามกลับข้ามกลับนี่แน่ ออกไปเลยนะออกไปเลยนะนั่นแหละ โอ้โห นี่มัน map บ้าอะไรกันครับเนี่ย ว่าแต่กดมาเกมที่2อะไรกันเนี่ยแบบนี้แกอีกแล้วเหรอนี่แกอีกแล้วเหรอฮัลโหลแกจะมาบ่อยเกินไปอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โหมาอัดคลิปสองตาเจอไว้แซนโอ้ my god พระเจ้าไม่มีคำไหนจะพูดนอกจาก เกลียดแบบนี้ ก็โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตาที่2ใน map โรงพยาบาลบ้าบนถนนไวท์แซนอีกแล้วโอ้โห map นี้จะออกมาบ่อยอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญแล้วนะ เซอร์มันเกิดข้างหน้าเปล่าข้างหน้าเอ้ยเห็นนักมายากลนักมายากลนักมายากลโอ้โหเมื่อกี้เขาเหมือนจะกดไม้คาถาแต่ไม่ทันนะ โอเคเดินไปข้างหน้ามาแผลแรกเร็วอย่างนี้มีสิทธิ์ได้ไวทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันข้ามหน้าต่างงั้นพุ่งตามพุ่งตามจะไปไหนมามอบซะดีๆยังไงก็ไม่รอดหรอกโอ้โหโอ้โหอันนี้ต้องตีเงาทิ้งมันขวางทาง นี่จะไปไหนอีกเนี่ยโอ้โหหน้าต่างที่เล่นเยอะเหลือเกินมาข้ามตามไปเพราะไม่มีผีเสื้อแล้วจะไปไหนคราวนี้จะไปไหนคราวนี้จะไปไหนโอ้โหดีนะตีโดนบทพัดจะยาวก็ยาวเหมือนเดิมไปแล้วตรงนี้อ้าวมีห้องวีซะด้วยมาจังหวะนี้มาลงไปเลยห้องวีไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไปด้วยกันนี่แหละหยุดเลยไม่ต้องดิ้นยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ดิ้นไม่หลุดไปนั่งตรงนี้แหละ แต่คนที่เหลือมันอยู่ไหนกันเนี่ย <laughs> คนที่เหลือมันอยู่ไหนเนี่ย นู่นอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน ว่าแต่เขาจะขายเพื่อนกันเหรอยืนรอมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นจะมีใครมาช่วยเลยเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าฉันรอเกอร์โอ้โหรอเกอร์จริงรอเกอร์จริงโอ้โหแล้วแกก็ปั่นเครื่องเสร็จพอดีแล้วเนี่ยนะเอาแล้วยืนนิ่งยืนนิ่งอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนซะหรอกยืนนิ่งอย่างเงี้ย มาชอบมากคนยืนนิ่งอย่างเงี้ยมาเป็นทรัพยากรให้กับ hunter หยุดไม่ต้องดิ้นได้แล้วไปนั่งนั่นแหละ แต่คนที่เหลือมันจะมาช่วยเพื่อนไหมเนี่ย โอ้โหนั่นนั่นโหขึ้นแล้วแต่มาทำไมมาตอนนี้มันก็สายเกินโอ้โหสายเกินไปโอ้โหโดนฟาด2ทีติดโอ้โหแขนจะหักแล้วโอ้โหไอ้โดนฟาดแต่ไม่ตันแต่ไม่ตันแต่ไม่ตันนะ เหลือทั้งสองเครื่องทุกคนไม่ต้องห่วงไล่อย่างสบายมาทำอะไรเนี่ยฮะคิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไรโอ้โหว้าวว้าวอ่ะนี่เนี่ยเอาโหคนนี้เล่นดีมากคนไทยซะด้วย เล่นดีมากเอาตรงส่วนผีเสื้อเกอิชาก็เป็น เอาไงเนี่ยเอาไงแกจะเอายังไงแกจะเอายังไงจะเอายังไงนี่เนี่ยล้มไปซะ เดี๋ยวเราเทไปเครื่องไกลๆเลยทุกคน จะได้สำรวจให้ทั่วถึง ไหนแกอยู่ไหนมานี่เดี๋ยวนี้อยู่ไหน อยู่ไหนเหรออยู่แถวๆนี้แน่เลย แถวนี้แน่เลยใช่ไหมใช่จริงด้วยเนี่ยมันอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้จริงด้วยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรมาทำไมมาทำไมยืนอยู่นี่ยืนอยู่วะยืนเป็นเส้นตรงเชียวนะเส้นตรงเส้นตรงจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยไปทางซ้ายเหรอ ทางซ้ายอ้าวเอาทางซ้ายมันทางตันเอาทางตันเอาแล้วเราตีอะไรของเราเนี่ยเอา เข้าไปนู่นเลยยังตีอยู่ตรงนี้เลยตีอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยเราไม่รีบเราไม่รีบเรารอเลือดเรารอเลือดรอเลือด เลือดเราจะหมดยังเลือดจะหมดตัวยังหมดตัวแล้วเหรอหมดตัวแล้วเหรอเลือดหมดตัวแล้วโอ้โหพัดจะสั้นไปไหนพัดจะสั้นไปไหน โอ้โหไปกลับไปหานักโบราณวัตถุเลยมันใกล้จะลุกเองได้แล้วเนี่ย มันน่าจะ99ไว้นะ ไม่เป็นไรตอนนี้เราเดินกลับไปเลยเดินกลับไปเดินกลับไปจะลุกไหมจะลุกดีๆหรือลุกด้วยน้ำตาจะลุกดีๆไหมฮะลุกดีๆไหม ลุกไหมเนี่ยลุกไหมเนี่ยเขาจะลุกไหมเนี่ยเขาจะลุกไหมเนี่ย เอากดตีไม่ทันเอาก็ตีช้าเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของเราเนี่ยโอ้โห ไปตรงเนี้ยเก็บ4แน่นอนเดี๋ยวเรา รอจิตวิทยาลุกเลยแล้วเดี๋ยวซ้ำ โอ้โหตรงๆนะ จิตวิทยาอย่าลุกเหอะเหนื่อยแล้วตรงๆยอมเหอะ ยังไงก็ไม่รอด แถวนี้ปะแถวนี้ปะแถวนี้ปะอ๋อแถวโน้นข้างหลังข้างหลัง โหดีนะเห็นออร่าก่อนไม่งั้นเราหลงทางอ้าว อ้าวนี่ก็ลุกเองกันต่อหน้าต่อตาเลยนะลุกเองกันต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ได้ยังไง ตรงกลางอันตรายกว่าเป็นความน่าจะเป็นที่จะเกิดหลุมมา ไม่รู้ว่าหลุมอยู่ไหนด้วยแบบนี้ไม่ได้จำจุดหลุมไม่ต้องดิ้นเลิกดิ้นได้แล้วไปกลับคฤหาสน์ด้วยกันนี่แหละไป โอ้โหพวกนี้ ไปไหนดีเนี่ย โอ้โห object นี่ก็ขวางทางเหลือเกินมากว่าจะเดินถึงไปนั่งเก้าอี้เลิกดิ้นได้แล้วเก้าอี้มันก็อยู่ข้างหน้าเอ้ยหรือดิ้นหลุด <laughs> ไม่หลุดหรอกตรงๆที่แน่ๆน่าจะเกือบหลุดแต่ไม่หลุดหรอกเก้าอี้อยู่ทางซ้ายแค่นี้เองไม่ต้องดิ้นไม่ต้องขัดขืนอยู่ด้วยกันนี่แหละ โอ้โหเทเอามาได้ใช้ครั้งเดียวมา2 ครั้งดิ ลาก่อนนะทุกคนโอ้โหเก็บ4ได้น่าเหลือเชื่อมาก อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ